สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ครูเกมนะครับจะมาสอนวิธีการเข้าใช้งาน นะครับ การตอบคำถามของคุณครูบางท่านนะครับ คือมีคุณครูบางท่านนะครับ ใช้แอปพลิเคชัน ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Playposit นะครับในการจัดการเรียนการสอนที่บังคับให้นักเรียนต้องดูคลิป แล้วก็ตอบคำถามในคลิปนั้นๆนะครับ ทีนี้ครูจะมาสาธิตวิธีการเข้าใช้งานให้ดูนะครับ อันนี้คือกลุ่มแชทของชั้นป .6 นะครับ ยกตัวอย่างครูจะทำในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าครูอุ้มนะครับได้โพสต์คลิปไว้2ลิงก์นะครับ เดี๋ยวครูดูลิงก์แรกก่อน นี่ครับลิงก์1นะครับครูบอกว่า นี่ลิงก์ที่1มีอีก2คลิปก็คืออีก2ลิงก์นั่นเองนะครับครูจะสาธิตการเข้าตอบคำถามในลิงก์ที่1นะครับ พอคุณครูเขาสั่งงานสมมติครูอุ้มสั่งงานมาในวิชาวิทยาศาสตร์ตรงนี้นะครับ แล้วคุณครูก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็คือให้เรียนดูคลิปที่1นะครับ ก็คือลิงก์นี้นะครับ กดเข้าไปครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ พอมันเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็คือก่อนอื่นเราจะต้องกรอกชื่อจริงกับนามสกุลจริงนะครับ first name กับ last name ตรงนี้นะครับ กรอกชื่อจริงกับนามสกุลจริงนะครับ กรอกเข้าไปครับ ครูจะยกตัวอย่างครูกิมนะครับ ครูกิมนามสกุลสาธิตแบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ แล้วเราก็กด save นะครับ เพื่อเริ่มการดูคลิปตรงนี้นะครับ เราก็กดปุ่มมาเล่นปุ่ม play ตรงกลางเลยนะครับ กดไป อันนี้นะครับ ทีนี้พอขึ้นมาต้นคลิป คุณครูอุ้มได้ใส่คำถามถามว่าชื่อเล่นนักเรียนชื่อว่าอะไรนะครับครูจะใส่ไปครูกริม นะครับ กด เราก็ต้องกด ปุ่มสีฟ้าด้านล่างเพื่อให้คลิปมันเล่นต่อนะครับ กดปุ่มสีฟ้าด้านล่างด้วยนะครับ กดปุ่มเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมีปุ่ม continue ปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ กดเพื่อให้คลิปเล่นต่อไปนะครับ ในการดูคลิปนะครับนักเรียนไม่สามารถ
ต่อมาเรามาดูข้อ 2.9.1 บอกว่าเรามีเนื้อหาที่
จะกอได้นะครับ
กับอะไรแล้วก็
จะกอหรือกดข้ามไปได้ เพราะฉะนั้น เป็นการบังคับให้นักเรียนต้องดูคลิปให้จบนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ
คำถามถามว่าจากภาพแรง F2 มีค่าเท่าใดจึงจะทำให้วัตถุ
เนื่องจากกอไม่ได้นะครับ ครูก็จะดูคลิปของครูอุ้มให้จบเลยนะครับ
เรื่องนี้นะคะมันเป็นเนื้อหาที่เราเรียกว่าแรงลัพธ์
อันนี้ครูปรับเสียงสุดแล้วนะครับ
แรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงที่กระทำกับวัตถุและทำให้วัตถุ
ครูอุ้มพูดเสียงเบามากเลยนะครับ
จะเกิดการเคลื่อนที่หรือ นิ่งนั่นเอง แต่ทีนี้ก่อน
อันนี้ครู ตัดคลิปข้ามมาถึงคำถามที่2นะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าในวินาทีที่ 7.57 นะครับนาทีที่ 7 แล้วก็ 57 วินาทีนี่นะครับจะมีคำถามของครูอุ้มเด้งขึ้นมานะครับถามว่าถ้าแรงกระทำต่อวัตถุอะไรเนี่ยกระทำกับวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม จะหาแรงได้อย่างไรนะครับ ก็จะเป็นช้อยให้เลือกนะครับแล้วก็เลือกไปตอบนะครับผมไม่รู้ว่าตอบอะไรถูกป่ะเนี่ยนะครับนักเรียนก็ต้องนึกย้อนไปว่าคลิปที่ครูอธิบายครูอุ้มอธิบายมาตอนก่อนหน้านี้ควรจะตอบข้อไหนนะครับเมื่อกดตอบเสร็จแล้วกด ปุ่มสีฟ้านะครับถ้าโทรศัพท์ของใครไม่เห็นปุ่มสีฟ้าก็ให้เลื่อนขึ้นนะครับมันก็จะเจอปุ่มสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็กดไป กดเสร็จปุ๊บครูตอบผิดนะครับคำตอบที่ถูกคือข้างล่างนะครับ แบบนี้ แล้วเราจะให้คลิปเล่นต่อยังไงก็ต้องกดปุ่มสีฟ้าตรงนี้ต่อเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่เห็นปุ่มสีฟ้าให้เลื่อนขึ้นนะครับให้เลื่อนโทรศัพท์ขึ้นนะครับก็จะเห็นปุ่มสีฟ้าอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วกดต่อเลยนะครับ
ข้อสรุปว่า แรงสองควรมีค่าเท่าใดวัตถุจึงจะเคลื่อนที่ไปทางซ้าย นักเรียนมา
ในครูตัดคลิปนะครับข้ามมา ตรงคำถามข้อสุดท้ายในคลิปของครูอุ้มนะครับ นักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนี่นะครับตรงท้ายคลิปของคุณครูบางท่านนะครับหลายๆท่านเลยนะครับเขาจะใส่คำถามในทุกช่วงของคลิปนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูคลิป ให้จบนะครับเพื่อเรียนรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ตอบคำถามภายในคลิปด้วยนะครับ ถ้านักเรียนคุณครูเจ้าของคลิปเขาก็จะรู้ว่านักเรียนคนไหนดูไม่ดูดูมากน้อยเพียงใดนะครับหรือตอบคำถามหรือไม่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ครูจะตอบว่ามากนะครับแบบนี้ ก็กดปุ่มสีฟ้าไปเหมือนเดิมนะครับถ้ามองไม่เห็นปุ่มสีฟ้าให้เลื่อนโทรศัพท์ขึ้นนะครับปุ่มสีฟ้าจะอยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้ นะครับผมทีนี้ถ้าในคลิปในมือถือของเราขึ้นคำว่า complete แบบนี้นะครับแสดงว่านักเรียนดูคลิปจบแล้วนะครับจบไปคลิปหนึ่งคุณครูประจำวิชาประจำคลิปนั้นเขาก็จะรู้ว่า ผลการดูคลิปเนี่ยก็จะส่งไปให้คุณครูเขาและเขาก็จะรู้ว่านักเรียนคนนี้ดูคลิปจนจบนะครับแต่ถ้าใครดูคลิปไม่จบไม่ตอบคำถามคุณครูเขาก็จะรู้นะครับเพราะฉะนั้นในการดูคลิปต้องดูคลิปให้จบนะครับแล้วก็ตอบคำถามภายในคลิปด้วยนะครับอันนี้ก็คือ แอปพลิเคชันของ Playposit นะครับ
ด้วยการดันกด
เราสามารถเมื่อเราดูคลิปจบแล้วเราสามารถกรอนะครับกรอเพื่อกลับมาดูคำตอบของเราได้เหมือนเดิมนะครับแต่ในการดูคลิปครั้งแรกเราไม่สามารถกรอได้นะครับกรอไปข้างหน้าได้เรากรอได้แต่ไปข้างหลังนะครับในการดูคลิปครั้งแรกนั่นเองนะครับ
2 บาง รูปแบบ และแรงดัน ถ้าเห็น เวลา
อันนี้ก็คือ
1 ตอบถ้ามีค่า F
การตัวอย่างการเข้าดูคลิป
มีใครตอบบ้างนะคะผม
วิดีโอนะครับที่คุณครูเขาสอนที่เขาส่งลิงก์เข้ามาในกลุ่มแชทของเรานั่นเองนะครับผม เรามาต่อกันเลยนะครับตรงนี้คือรูปภาพนะครับรูปภาพที่ครูถ่ายหน้าจอ ผลการดูคลิปของครูอุ้มมานะครับ จะเห็นได้ว่าครูอุ้มจะสามารถรู้เลยว่านักเรียนคนไหนไม่ตอบนักเรียนคนไหนตอบนักเรียนคนไหนดูนักเรียนคนไหนไม่ดู เห็นได้ไหมครับ ดูอย่างคนแรกนะครับ นี่นะครับคนแรกก็คือเมื่อนักเรียนกรอกชื่อนามสกุลตอนแรกนะครับมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับนี่เข็มโค้ดมณีมนนี่เองนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าดูคลิปจนจบนะครับจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ complete นั่นเองนะครับอันนี้คือคำถามข้อแรกตอบมาแล้ว คำถามข้อที่2คำถามข้อที่3คำถามข้อที่4นะครับ อันนี้ก็คือคลิปไหนไม่รู้ของครูอุ้มนะครับครูถ่ายมานะครับ ส่วนอันนี้กฤษดาเชนจะเห็นได้ว่าไม่ได้ดูคลิปนะครับ นี่ไม่ได้ดูคลิปเข้ามาแค่กรอกชื่อเฉยๆแต่ไม่ได้ดูคลิปก็ไม่ขึ้นสีเขียวนะครับคุณครูอุ้มก็จะรู้เลยนะครับอันนี้ใครไม่รู้ครับ first name last name กรอกมาอย่างนี้แสดงว่าไม่รู้เรื่องนะครับ ต่อไปน้ำหนึ่งนี่นะครับ ขึ้นสีเหลืองนะครับขึ้นสีเหลือง บอกว่าดูคลิปไป ทั้งหมด18นาทีนะครับ18นาทีแต่ดูไม่จบ นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับอาจจะดูไม่จนจบไม่จนถึงท้ายคลิปนะครับมันเลยไม่ขึ้น complete นั่นเองนะครับ ต่อไปปิยาอะไรเนี่ย ปานพักจีลานะครับเหมือนกันครับเข้ามากรอกชื่อแต่ไม่ดูคลิปนะครับก็ไม่ขึ้นคะแนนให้ไม่ขึ้นการตอบคำถามให้นั่นเองนะครับ การคุณอานนท์ดูไปทั้งหมด37นาทีนะครับ ดูยังไงไม่รู้37นาทีนะครับอาจจะขึ้นหน้า อาจจะไปไม่เป็นนะครับนี่จะสังเกตได้ว่าตอบคำถามที่1ตอบคำถามที่2แล้วไม่กดปุ่ม continue ต่อนะครับมันก็เลยไม่ไปคำถาม คลิปเลยไม่เล่นต่อนะครับค้างอยู่ใน37นาทีนะครับ จอบสีนะครับอัธพล อันนี้ก็ดูแค่9นาทีนะครับดูไม่สุด นะครับอันนี้ก็คือการดูคะแนนของคุณครูนะครับก็จะเห็นได้ว่าคุณครูเขาสามารถเช็คได้ว่านักเรียนคนไหนดูคลิปไม่ดูคลิปนะครับเพราะฉะนั้น เป็นไปตามสเต็ปนะครับต้องดูคลิปให้จบครับคุณครูเขาก็จะ เช็คว่าถูกหรือผิดนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมีคำถามตรงไหนสอบถามได้ในกลุ่มแชทเลยนะครับสวัสดีครับ